กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่พ่อแม่พี่น้อง มาพบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็ตอนเช้าๆเลยพ่อแม่พี่น้องโดยมามื้อนี้ก็สิมาอั่นเบิ่งแถวเฮือนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องโดย โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็เห็นนั่นทางน้องๆเพิ่นนั่งพิงไพ่อยู่เมื่อกี้นี่ก็เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นยามหนาวพ่อแม่พี่น้องแบบตื่นมาตอนเช้านี่ก็จับน้ำอิหยังนี่ก็คือบ่ได้เลยเย็นไปเบิดเลย เพราะว่ามันหนาวแฮงพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้เป็นยามหนาวก็สิเข้าไปหาทางน้องๆเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็นั่งพิงไพ่อยู่ดอก ซ้ำซ้ำมือน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องโดย พากันเห็นยังสบายดีล่ะสบายดี
กินข้าวจี
สบายดีป้าลุงเนี่ยน้องดี
บาดี
โดยพากันเห็นยังล่ะหึ
กินข้าวจี
ป้าเขาจีไพ่น่ะคือใหม่แท้ <laughs> บ่
จีน้อยเลย
เขาจีไพ่น่ะคือใหม่แหละอันน่ะ
จีน้อย อันนี้ข้าวจีบักฮามานี่ข้าวจีน้อยอันนี้ข้าวจี
พากันกินข้าวจีและอิ่มบ่ <laughs>
โดย
แม่ได้สละ
เดินนำทีมไทย
นั่งพิงไพ่ เอออยู่พุ่นเนาะ จีเร็วๆไปนั่งพิงไพ่อยู่พู นั่งอยู่นี่บ่ม่วน แม่น นั่งน้ำแม่เอาแล้วจังม่วน
ถือถือแล้วกินปิ้งไปพุ่นจ้ะ
<laughs>
ผู้แดงมาถมเลยดิ ปะปะอยู่ทางเลย บ่ได้
อันนี้ก็แดดกำแดดกำลังออกพ่อแม่พี่น้อง มามากันสิมานะ
ไปก่อนเลย
พูนพ่อแม่พี่น้องเพิ่นนั่งอยู่นอกผู้แม่น้องแลก็ได้ สบายดีแม่ <laughs> เอ้ยเนาะใกล้ๆกับใกล้ๆเลยเนาะแบบ เฮ้ยหนาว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  นั่งพิงไพ่ ทุกคนว่าสิหามมาจีเขาจีอยู่พี่เด้อเด็กน้อย เอามาแล้วชูเอามาจีอยู่พี่ไว้ มามาจีพี่ไว้ นั่งพิงไพ่นี่ เฮ้ยหนาวเด้ มามาพากันมา จะเอาแบะออกบ่เมื่อกี้นี่แม่หรือว่าบ่ได้เอาเออยังเนาะ
ใช่ใช่กู
แบะบ่หนาวบ่แม่
โอ้ยมัน
<laughs> ตุ่มผาให้มันเลย <laughs> เว้าลิ้นได้ เอามาจี้อยู่พี่ ใช้ของเอื้อยได้ซะดี ของเอื้อยได้ละน้อย คือบ่มีของเอื้อยซะ
อ่ะใช่แล้วแม่เนว
ผมกลัว
อ้าวเอาสิย่างเข้าต่อไผ่เพิ่นบ่อยู่นี่ก็แห้งพอแห้งแล้ว
ของอีดี
ค้างอยู่นอกพี่แล้วดีโอ้ยเนาะย่างเข้าไปย่าง
อืม ดีนะก็ได้นี่ก็ไผ่ไหมอืม
นานไว้หันแล้วโอ้ยเนาะ
น้องกับบัวซูบแล้ววะแม่อีดีอีนุ่ยกับบัวซูบแล้ววะ
สุก
บ่ซูบ
<laughs>
ข้าวบ่ชุกคือคนชุกเดี๋ยวนี้ฮะ อีน้อยก็บ่ชุกอีดีก็
สุก
บ่ซุบ
บ่ชุก
อย่าดื้อหำ
บ่ซุบ
เด้ฮะไม่เลยฮะชีว่าบ่สุกพี่สัง
ซุบบ่ได้เด้อบ่ซุบ
อีดีบ่ชุก
นั่งลงมันหนาวหันเด้นั่งคือละน้อยหัน
อีดีบ่ชุกมึงหำบ่ชุก
<laughs>
นี่ อะไรบ่ซุบ จริงๆไป
บ่สุกเลยบ่บ่ได้จีเนาะ ห่านนี่ก็จักมาหยังเอาห่านวะ เป็ดนี่ก็พิลึกแท้ตัวเดียวนี่
เป็ด เป็ดมันสีแหบเด้อเป็ดนะ
โยเออถีบเลยแหละ
อีซีอีซีตัวแม่มันใช่บ่มีเงิน
บ่มีอีแม่ แม่ขอบอกข้างในละ แม่ก็เมาไหมก็เมาไหมวาย
ปันเอ้ยกินนะฮัม
วาย วายวาย ปั้นให้เราปั้น อะไร กูบอก
นั่งพิงไฟยามเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คืออันแล้วบ่ติเขานะแม่ไก่กินเบิดแล้วจัก
<laughs> หนาว เออละน้อยอ่านระเบิดติบข่าวละน้อย
อันแล้ว โอ้ยเนาะ อันแล้ว
การมานั่งพิงไฟการ
โอ้ยเนาะอีเหนือ กันบนเอาหน่วยตัวอุ้ยกัน
กันบัวหนาวมันเป็นหมา
อีกันหนาวเนาะ
เอออีดำเด้สะ
หนาวบนจำมามาทีมไทย
ประจำ
ทีมไทยเป็นที
<laughs>
มกูหาเตะมันปิวไปหอบหัวเลย
ละน้อยนั่งดีๆเนี่ยล่ะ
โบ้ รั่วมันตาย
อืม ไปหาไปดิไป
นี่มันจุกเลยชัวนี่จนใหม่
นี่นะทางนี้
<laughs> มาเอ้ยสิขูดนี่ละหน่อย <laughs> อันนี้ก็ได้
หัวใจหนุ่ยฮะเป็นหัวใจ เขากับเป็นหัวใจ
อีสีได้จ้ะ
หนังพิงไพยามเช้า
ดี อีพีกับเป็นเสียใจคือกัน
เขาคือตุ๊ดกัน ใจ
นี่คือ
<laughs>
แม่คือโต
มึงงำมาแล้ว
บ่ อีแม่บ่มีผัว ผัวเอื่อยคืออีดี อย่าไปเอาเขาบังหัน
ละน้อยนั่งดีๆเนี่ยล่ะ
นี่ต้นนี้ของมือ
นั่งพับเพียบเนี่ยดู โอ้ยโอ้ยสิลมเลยเอ้ยกันนะ
ผัวไอ้บ่มีผัว
พอแล้วละน้อยมามาบีให้เอ้ยกินน้ำมา
เนื้อเบิ่งเฮา
หืม
อีดีมันโหงไว้กินบ่ไม่เอา
กินยังไง
กระตือ
กินเฮาเฮ้ย
กินกระขี่กระตือ
เห็นยังละหน่อยฮะ ข้าวจี
กระจีไหม
ใหม่เบิดเลยผมเป็นพี่น้อง <laughs> มัวแต่นั่นลาย ถือด้วย อืมอืม ยังเลยยังเลย
จูเขาทำ เชื่อ ห้ามจูเขาเนี่ย ป้อนแล้วแม่ เฮ้ย ป้อนเถอะทำ วัน
กินแบบใหม่ๆ
แซ่บไปดิ แซ่บ
แซ่บ
ฮะ ข้าวจีบ่มีรสชาติแซ่บบ่
อ่ะ
ให้กินน้ำแน่มานะ <laughs> เฮาก็อยากใช่ป่ะ ว่าตกควันแถวบ้านนี้ แซ่บบ่ละน้อย
แซ่บ ตึงตึงเออเออแม่ ไม่ไม่ไม่
อ่าบีปันกันเขาจีใหม่ แดดเริ่มออกแล้ว ตอนนี้ โอ้ยไก่นี่ก็ไหลกันอยู่ นั่งอยู่แคมทาง
ไปแล้ว
ว้าตะเวนสองตา แซ่บบ่หำ
วัน
ให้กินน้ำแหน่การนะ บี้ให้แน่กว่า นั่งอยู่พี่ก็เฮานะคุณลูกเทิดไผ่นี่ก็ยังท่านได้ลูกอยู่ อึบ
เปิดกล้องอยู่บ่
โอ้
นั่ง
คือลูกแท้นอบาดนี้ กินข้าวเช้ากันยังแม่ตอนเช้านี่
จักเดี๋ยวจะกินกับหยัง
เอ้า
กับปลาน้ำจักยังเพิ่น มันแล้วเนาะ
ฮะ
แกงแกงคืนนี้ฮันเด้ แกงปลาใช้หมกบวบมัน หม้อใหญ่ ยังบ่ทันได้อุ่นจ้ะ
มาอุ่นอยู่พี่นะเจ้า
โอ้
<laughs> หาอิหยังกับหำมาอุ่นอยู่พี่บ่หำ
พอจ้ะ
เออกินอยู่พี่
ตอนเช้าสิกินแกงปลาพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวเพื่อนมันอยู่พี่
ไอ้ธงเพิ่นเอามาให้เมื่อวานนี้
เดี๋ยวเพื่อนมันอยู่พี่
เพื่อน ขี้พุ่นเราขี่รถมาขี้พุ่นเขาหมดพวกมาอุ่นอยู่ตอนเช้ามา
โอ้ย
ทำ
เนาะ
โอ้ยเนาะอย่างนี้มึงจะกินขี้พุ่นเห็นบ่
เออกินขี้ปุ๊บ
<laughs> คันเข้าไปไก่นี่ก็
อะไรจะกินอีดินจะกินอีนุ่ยจะกิน
กินเบิดทุกคนน่ะแล้ว
เขาก็มางำอีกดอก
แม่เวลาขี่รถแบบนี้มึงเนี่ยเขาเจ้าใส่ถุงหมอกถุงมือหนาวเท่ใด ป้าตุบ่ไหวเลยเวลาขับรถหนาวๆแบบนี้ จนสิแข็งหมดแล้วเนาะหำเนาะ น่ะน้อยนั่งดีๆเนี่ยล่ะ อืมนั่งแนวนั้นแหละ ให้กินน้ำแน่มึงแน่แน่มึงปากอยู่ <laughs> สิไปใส่ละบุ้ย ให้เอื้อนเลย อิ่มเลย แล้วบ่ได้กิน
บ่ได้กิน
น้องดีคือมัดผมงามแท้เด้มื้อนี้เด้ ไผมัดให้ดี บ่แม่ หาม หามเอ้ยเอาน้ำมาให้กินแหน่หาม ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วได้ไหมเอ้ยจังเป็นไวเลย จังหน่อยก็แปดจังหน่อยก็เก้า
เพราะมึงยังไม่ได้มาอยู่
จังหน่อยแล้วก็มาดิ แต่น้อยเอาน้ำมากินเนี่ยล่ะ หมดครบเอ้ยแล้วบัดนี้
ยังเกาะ
เอาน้ำมากินให้เอ้ยเนี่ยไว้เอาน้ำมาให้เอ้ยกินเนี่ย ไก่นี่ก็ตอดมืออยู่เนาะไก่นี่ก็ได้
เก็บผมอยู่เก็บผมอยู่
ไล่ในดีไก่นะ
การนักไปฮอดคุณเลย
การใช่ไหม
ไม่ใช่ละ
เมื่อกี้นี่คือหญ้าดีๆอยู่ การการมาแม่การ แล่นไปใส่เด้เนาะ อุ้ยมาแต่ใช้แฮะมาแต่ใช้ การขี้ดื้อ มา อุ้ยน้องทิ้งโทยเพิ่นเอาน้ำมาให้พ่อแม่พี่น้อง ขอบใจเด้อล่ะเด้อ กินบดีน้ำเอือดี ฮือยังเสือนะฮัม โดยตอนนี้ก็สวยแล้วพ่อแม่พี่น้องพ่อน้องเลยก็สิขอลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องโดย สบายดีละ
สบายดี
โดย โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องเหลก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อกะ ขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องเหลตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อถ้าน้องเหลเว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ และก็ขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับ ที่คอยให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหลเด้อคอยกดติดตามให้แหละพ่อแม่พี่น้องโดย วันนี้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี